Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส จากหนังสือแผนเบื้องบน ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง ปาฏิหาริย์ที่เดินได้ ปาฏิหาริย์ที่เดินได้เป็นเรื่องราวของมาร์ค นักยิมนาสติก มาร์คเป็นนักยิมนาสติกที่จะได้เข้าแข่งขันกีฬาโอลิมปิก แต่แล้วเขาต้องพบกับอุบัติเหตุแสนสาหัส ทุกคนคิดว่าเขาเดินไม่ได้ มาร์คเขียนไว้ว่า สิ่งสุดท้ายที่ได้ยินและจำได้ขณะฝึกซ้อม Floor Exercise ที่โรงเรียนยิมมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ ในฐานะสมาชิกทีมยิมนาสติกชายของมหาวิทยาลัย คือเสียงของโค้ชสกาโมโตที่ดังแทรกขึ้นมาขณะที่ผมอยู่ในสมาธิที่เต็มที่ เต็มที่เลยมาร์ค ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมกำลังตีลังการอบที่สามก่อนลงพื้น เมื่อฝึกซ้อมยิมนาสติก คุณจะต้องมีสมาธิแน่วแน่ ไม่มีเสียงภายนอกรบกวนเลย แต่ว่าผมยังฟังคำสั่งของโค้ช แม้ในเรื่องที่เขาไม่จำเป็นต้องพูด เขาไม่เคยบอกผมว่าให้ฝึกหนัก เอาให้เต็มที่ แต่ผมเองก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว ในวัย สิบแปด ปี ผมคิดว่าผมบังคับให้ร่างกายของผมทำทุกอย่างได้ถ้าใช้สมาธิแน่วแน่ และนี่คือหัวใจของความสำเร็จในการกีฬา มิใช่หมายความว่าร่างกายของเราทำสิ่งที่เหลือเชื่อ อย่างโน้นอย่างนี้ได้ แต่หมายถึงว่าจิตของเราสามารถกำหนดให้ร่างกายทำทุกอย่างได้ อย่างนี้ที่เรียกว่าร่างกายถูกควบคุม อย่างเหตุการณ์ที่เกิดกับผมเมื่อเดือนมกราคมครั้งโน้น การฝึกซ้อมครั้งนี้จะต้องสมบูรณ์แบบ การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่กรุงมอสโก ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กำลังใกล้เข้ามา และผมอยากร่วมทีมอเมริกันอย่างที่สุด ผมเป็นคนหนึ่งที่ประสบผลสำเร็จอย่างมากในกีฬายิมนาสติก ขณะเรียนอยู่ใน high school และเมื่อมาอยู่มหาวิทยาลัยปีที่หนึ่งก็พัฒนาขึ้นมาก โดยเฉพาะในทีมที่ยิ่งใหญ่ของมหาวิทยาลัย ยู ซี แอล เอ ซึ่งรวมทั้งเพื่อนอีกหลายคนอย่างทิมแดกเกต ปีเตอร์วิทมาร์ก และมิชเกคอร์ด ผู้คนเหล่านี้ฝีมือยิมร้ายกาจ ขณะที่ผมยืนเตรียมตัวอยู่ที่มุมพื้น Floor Exercise ผมรู้สึกว่าตาของพวกเขาจับจ้องมาที่ผม โดยอย่างยิ่ง สมิธเพื่อนคู่หู โค้ชซากาโมโตะเพิ่งคัดผมออกจากทีม Floor Exercise ที่จะไปแข่งขันและวางตัวมิชแทน มันเป็นการเชือดเฉือนกันอย่างแรง และผมต้องการตำแหน่งนั้นคืนจากมิช ผมเหนื่อย ต้องลงทุนฝึกซ้อมอย่างหนัก ผมควรยกธงแพ้ เข้าไปหาโค้ชซากาโมโตะแล้วโค้งสวยๆด้วยความเคารพ เท่านี้ก็จบ ไม่มีใครพูดอะไรเลย แต่ผมคิดว่าตัวเองนั้นต้องแพ้ไม่ได้ การก้มหัวยอมแพ้นั้นไม่ใช่ทางเลือก แม้แค่เป็นเวลาฝึกซ้อม น่าขัน คนส่วนใหญ่คิดว่ายิมนาสติกไม่ใช่กีฬาของชายชาตรี แต่ความจริง มันคือกีฬาของชายชาตรี ผมมุ่งสู่เป้าหมายของผม ที่ต้องการทำคือ ม้วนตัวรอบครึ่ง และตามด้วยลังกาหลัง จบลงด้วยมือที่แตะพื้นแล้วม้วนตัว เวลานั้น ท่านี้เป็นท่าเด็ดของยิมนาสติกชาย ซึ่งคนที่ทำชื่อเสียงไว้ก็คือ นักยิมนาสติกโอลิมปิกชายของสหรัฐ ชื่อเคิร์ต โทมัส แม้การเคลื่อนไหวที่ซับซ้อนนี้จะรวดเร็วชั่วพริบตา แต่ว่าทุกขั้นตอนต้องประสานกันอย่างแม่นยำที่สุด ถ้าเวลาของจุดใดจุดหนึ่งเคลื่อนที่ไป อาจจะทำให้ท่าจบลงพื้นของผมมีปัญหาใหญ่หลวงได้ เต็มที่เลย ผมพูดกับตัวเอง ผมวิ่งออกไปสามก้าวก่อนโยนตัวขึ้นกลางอากาศ ทันใดนั้นเอง ผมรู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ ผมหมุนตัวไม่ได้เต็มที่ ราวกับว่าร่างกายของผมลืมในสิ่งที่ผมเคยฝึกฝนมันไว้ การเคลื่อนไหวเกิดตายกลางอากาศ ความตกใจกลัวทำให้ผมหายใจไม่ออก ผมเตรียมใจพร้อมสำหรับการกระแทกพื้น คำภาวนาที่แม้แต่ผมจะไม่ได้กล่าวก็ยังผ่านเข้ามาในความรู้สึก ตัวผมกระแทกพื้น เห็นแสงประกายและได้ยินเสียงแตกดังเปรี้ยเหมือนกิ่งไม้หัก และผมรู้ว่าเสียงอันน่าสะพรึงกลัวนี้ ดังมาจากภายในตัวผม ผมนอนคอย่นกองบนพื้น เหมือนตุ๊กตาไขลานสปริงขาด ผมจ้องมองคานค้ำหลังคาที่ข้างบน แต่เวลานี้ดูเหมือนจะไม่สูงเท่าไหร่แล้ว มันเหมือนจะพุ่งมาที่ผม ทำให้ผมหวนนึกถึงเหตุการณ์สมัยที่ผมเป็นเด็ก และพ่อของผม ซึ่งเป็นครูฝึกสอนยิมนาสติกที่โรงเรียนมัธยม นิวยอร์ก ได้โยนผมขึ้นกลางอากาศขณะเล่นแทรมโพลีน เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับยิมนาสติกครั้งแรกของผม ผมรักเสรีภาพที่แสนชื่นใจ ขณะลอยอยู่บนกลางอากาศระหว่างการเด้งตัว คิดอยากจะคว้าปุยเมฆมาเล่น แต่เวลานี้ไม่ใช่เสรีภาพแล้ว มันล่องลอยก็จริง แต่ยังมีสติ คือหายใจไม่ออก ความรู้สึกชาแล่นจากหัวไปถึงเท้า ความเงียบมันน่าสะพรึงกลัวห้อมล้อมตัวผม หายใจสิ ผมตะโกนสุดเสียงจากส่วนลึก หายใจ แล้วผมก็เห็นหน้าคน ซึ่งมาบังคานค้ำหลังคา อยู่เฉยๆ มาร์ค เจอรี่ ทอมลินสัน ซึ่งเป็นโค้ชของยิมนาสติกหญิงพูด อย่าขยับตัวเด็ดขาด ผมขยับตัวไม่ได้ ผมหายใจระล่ำระลัก อากาศแล่นเข้าสู่ปอดอย่างแรง เรียกหนึ่งเก้าหนึ่ง ใครคนหนึ่งพูดขึ้น ทันทีที่หน่วยพยาบาลฉุกเฉินมาถึง เอาแคร่สอดและใช้ผ้าห่มห่อผม แกจะปลอดภัยเพื่อนยาก เสียงใครคนหนึ่งดังขึ้น ผมไม่เชื่อหรอก เพราะรู้ตัวว่าตัวเองกระดูกคอแตกและจะต้องเป็นง่อย ถ้าไม่อย่างนั้น ผมก็คงกระดิกนิ้วมือหรือนิ้วเท้าได้ แต่นี่ผมทำไม่ได้ ที่โรงพยาบาลหลังจากเอ็กซเรย์และชันสูตรแล้ว เขาก็จับผมเข้าเฝือกทำให้หลังตรง เขาเอาเครื่องถ่วงน้ำหนักติดไว้ที่ศีรษะของผม เป็นโลหะ เจาะติดหัวกะโหลกและยื่นลงไปถึงหัวไหล่ เพื่อจะยึดกระดูกคอที่แตก อุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้กระดูกคอข้อที่ห้าและหกแตก มาร์ค เราไม่แน่ใจว่าคุณจะขยับเขยื้อนได้มากน้อยแค่ไหน ดอกเตอร์ไฟเนอร์แมน หัวหน้าแพทย์พูดขึ้น เออหมายถึงว่าถ้าขยับได้นะ ท่านพูดเป็นลางสังหรณ์ มันเกิดกับผมได้อย่างไร มีปัญหาใหญ่ที่ต้องเผชิญนอกเหนือจากการพลาดโอกาสไปแข่งโอลิมปิก นั่นก็คือชีวิตผมต้องแกร่วอยู่บนเก้าอี้หมุน ผมคิดถึงผู้หญิงที่ผมหมดโอกาสจะแต่งงานด้วย ลูกที่ผมไม่มีทางจะได้เป็นพ่อ และหน้าที่การงานที่ผมไม่มีวันได้ทำ พ่อกับแม่ผมพอได้ยินข่าวก็บินมาจากนิวยอร์กทันที พ่อเป็นผู้ที่คร่ำวอดอยู่ในวงการยิมนาสติก จึงรู้ว่ากรณีของผมนั้นหนักหนาสาหัส แม่เป็นแรงหนุนที่สำคัญที่สุด และเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีที่สุดคนหนึ่ง เมื่อแม่เห็นผมในเฝือก ผมเดาได้เลยว่าแม่อยากร้องไห้ แต่แม่อดกลั้นและเอื้อมมือมาแตะผมและพูดว่า ลูกจะอาการดีขึ้น แม่ไม่ต้องบอกผมก็รู้ว่า ท่านอธิษฐานเผื่อผม ตั้งแต่ได้ยินข่าวว่าผมเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียว เพื่อนร่วมทีมของผมก็ดีเหลือเกิน ทั้งทีม ปีเตอร์ และมิช มาหาผมที่ห้องทันที ขอให้กำลังใจผม บอกผมว่าพวกเขาจะช่วยแนะนำอะไรผมบ้าง ต่อจากนี้ แต่เมื่อเวลาผมอยู่ตามลำพัง มองมือตัวเอง แล้วก็คิดถึงคำที่ว่า คอเคลื่อนไหว คำธรรมดานี้ผมเคยมองข้ามความสำคัญตลอดชีวิตที่ผ่านมา เคลื่อนไหว แม้ว่าผมจะรวบรวมสมาธิเพียงใด ผมก็ไม่สามารถกระดิกได้แม้แต่นิ้วเดียว หลังจากอุบัติเหตุผ่านไปหลายสัปดาห์ หมอจึงลงมือผ่าตัดใหม่ คือใช้เวลาถึงแปดชั่วโมงติดต่อกัน เขาใช้ส่วนของกระดูกจากสะโพกมาเชื่อมกระดูกคอข้อต่อที่สี่และห้า โดยหวังว่าสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้กระดูกสันหลังแข็งแรงมั่นคง และคาดว่าการเคลื่อนไหวจะค่อยๆหวนกลับมาในที่สุด วิธีนี้ใช้ก่อนจะมีระบบ เอ็ม อาร์ ไอ สแกน ดังนั้นจึงหวังผลเลิศไม่ได้ ทำได้แค่รอดูผลไปเรื่อยๆ ต่อมา ผมเริ่มรู้สึกตามแขนและขาและอวัยวะส่วนอื่นๆ เคลื่อนไหวได้นิดๆ ราวกับว่ากล้ามเนื้อผมค่อยๆคลานออกจากตู้แช่แข็ง ผมยังต้องเผชิญกับความรู้สึกหดหู่ อดีตผมเคยเป็นนักกีฬา เดี๋ยวนี้มารู้สึกตื่นเต้นที่สามารถชูมือขึ้นเหนือศีรษะได้ในไม่กี่วินาที การฟื้นฟูสภาพเป็นไปอย่างเหนื่อยยากและทรหดอดทน เวลาหมอขันสกรูที่กะโหลกศีรษะของผมครั้งใด ผมจะตื่นและรับทราบถึงความเจ็บปวดแสนสาหัส ไม่ปรารถนาจะร้องไห้เลยแต่ต้องร้อง ผมร้องอย่างเจ็บปวด ผมรู้ว่าเสียงเจ็บปวดนั้นมาจากตัวผมเอง ผมจะรับรู้อาการเจ็บปวด ทั้งร่างกายและทั้งใจ เพื่อจะก้าวไปถึงการเยียวยาอีกขั้นหนึ่ง ผมบอกตัวเองอยู่เสมอว่า มาร์ค นี่คือสิ่งที่แกจะต้องผ่านพบ และเอาชนะมันให้ได้ ทุกอย่างมีขั้นตอนของมัน อยู่โรงพยาบาลได้สี่เดือนจึงออกมา แต่ผมก็ยังต้องสวมเครื่องรัดศีรษะอยู่ดี อัศจรรย์เหลือเกิน ผมกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง แต่สายตาของผมยังไม่ปกติ แม่มาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียเพื่อดูแลผม และผมกลับไปอยู่อพาร์ตเมนต์ เริ่มฟื้นฟูสภาพ ซึ่งเป็นไปอย่างช้าๆและเจ็บปวด เมื่อผมเริ่มพูดถึงยิมนาสติกอีก ผู้คนต่างคิดว่าผมเป็นบ้า ผมบอกเขาว่าไม่ได้หวังจะเป็นแชมป์แต่อย่างใด อย่างดีก็ขอให้กลับไปแข่งขันในระดับเบสิกได้อีกเท่านั้น ซึ่งจะทำให้ผมรู้สึกดีขึ้น และยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ยิมนาสติกเป็นชีวิตของผม ผมจึงอยากกลับไปหามันอีก อย่างน้อย ระดับหนึ่ง หมอที่รักษาผมไม่รู้สึกแปลกใจอะไร แม่ผมก็เช่นกัน ไม่เคยยับยั้งผมในเรื่องนี้ ท่านทำอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อธิษฐาน และเขียนข้อความเกี่ยวกับการดลใจ วางไว้รอบๆห้องที่ผมพัก ปีเตอร์ขอให้คริสตจักรของเขาอธิษฐานเผื่อผม คำอธิษฐานทำให้ผมทึ่ง ปีเตอร์พูดว่า มาร์ค คุณจะอธิษฐานขออะไรก็ได้นะ แม้จะมีเครื่องครอบศีรษะและอื่นๆอยู่ ผมก็เริ่มฝึกเล่นยิมนาสติกนิดๆหน่อยๆ แล้วในฤดูใบไม้ผลินั่นเอง โดยการยืนด้วยแขนและกระโดดแทมเบอรีนตอนเช้า และออกจากที่พักวิ่งเหยาะๆไปตามทางเพื่อสร้างความแข็งแกร่ง ผมเฝ้ามองแสงแดดอันอบอุ่นของแคลิฟอร์เนียใต้ และคิดถึงเมื่อครั้งอยู่โรงพยาบาล ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นเดือนเห็นตะวันเลย ผมเสียดายสิ่งเหล่านี้ เพราะความรู้สึกและการเคลื่อนไหวกลับมาอีกครั้ง ทำให้ผมเกิดความรู้สึกอย่างจริงจังว่า พระเจ้าได้ให้โอกาสผมอีกครั้ง ไม่ใช่โอกาสเป็นนักยิมนาสติก แต่เป็นโอกาสที่จะมีชีวิต รู้สึกอัศจรรย์ใจที่ยืนด้วยสองขาได้อีก ความหวังได้ทำลายความสิ้นหวัง ดุจดังแสงอาทิตย์ที่ทำลายความมืด และผมก็เจอหญิงชราคนหนึ่ง ทุกๆเช้า ยายจะออกเดินออกกำลังนอกบ้าน ยายอาจจะอายุเจ็ดสิบแล้วก็ได้ แต่รูปร่างซั่วทรงและเดินออกกำลังกายคล่องแคล่วได้ดี ความจริงเช้าวันแรก ยายชนะน็อกรอบผม และต่อมาผมก็ยังเอาชนะไม่ได้ ผมตั้งปณิธานไว้ว่า ผมต้องเอาชนะยายคนนี้ให้ได้ ยายอาจจะคิดว่าผมบ้า ชายที่มีเกราะหุ้มศีรษะ ทำหน้าทะมึงทึง ใส่ทุกเช้าได้ยังไง เต็มที่เลย ผมบอกตัวเอง ยายไม่รู้หรอกว่ายายเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุด เท่าที่ผมเคยต่อสู้ และเมื่อผมชนะน็อกรอบ หลังจากพยายามอย่างหนักหลายอาทิตย์ต่อมานั้น ทำให้ผมรู้สึกเหมือนว่า ผมชนะเหรียญทอง นั่นไม่ใช่ชัยชนะสุดท้ายของผม ปีเตอร์เพื่อนของผม เขาพูดถูกเรื่องเกี่ยวกับการอธิษฐาน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ผมกลับเข้าทีมยิมนาสติกของมหาวิทยาลัย ผมเป็นส่วนหนึ่งของ ยู ซี แอล เอ National Championship หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม และคราวนั้นผมได้สามเหรียญจากการแข่งขันแพนอเมริกันเกม ปัจจุบันผมเป็นนักแสดง สองสาม ปีที่แล้ว ผมมีโอกาสเอาการแสดงมาผสมผสานกับยิมนาสติก เมื่อได้รับบท ทีโอนาโด ในเรื่องเต่านินจาภาคสอง และเวลานี้ผมแสดงเป็นวอลลี่ ซึ่งแสดงเป็นเต่าที่พูดได้ที่ต้องตีลังกาได้ ในชุด Guidepost Junction ซึ่งเป็นภาพยนตร์ฉายทางโทรทัศน์ แสดงให้เห็นถึงสัจจะแห่งชีวิตอยู่อย่างก็คือ ถ้าเราให้โอกาสแก่ชีวิตของเราเพียงครึ่งครึ่งกลางๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลจะออกมาอย่างไร ถ้าให้เต็มที่ก็อีกเรื่อง เวลานี้ไม่ว่าผมจะไปที่ไหน ผมจะตระหนักอยู่เสมอว่าชีวิตของผมนั้นคือสิ่งอัศจรรย์ เป็นการอัศจรรย์ที่มีชีวิตเดินเหินได้ คุณผู้ฟังครับ มาร์คเขียนไว้ว่าถ้าเราให้โอกาสแก่ชีวิตของเราเพียงครึ่งครึ่งกลางๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ผลจะออกมาอย่างไร แต่ถ้าให้เต็มที่แล้วก็อีกเรื่องเชียวละ ผมเชื่อว่าพระเจ้าทรงให้โอกาสกับชีวิตทุกคน หากคุณต้องเผชิญกับปัญหา อย่าให้โอกาสกับชีวิตในการแก้ปัญหาแบบครึ่งครึ่งกลางๆ ทำให้เต็มที่ และขอให้รู้ว่าพระเจ้าทรงรักและยังดูแลคุณเสมอ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ให้กับคนที่คุณรัก คุณสามารถเขียนคอมเมนต์หรือส่งกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ